ตาแรกมาเนี่ยผมก็ได้ซื้อ ยู เอส พี มานะครับ พอเดินเกมไปสักพักเพื่อนผมก็ได้ล้มไปหนึ่งคน จนทำให้ทีมได้เหลือสามคน เป็นการเล่นที่ยากมากสำหรับ แต่การที่เพื่อนผมได้ล้มไปมันไม่ทำให้อุปสรรคเกิดขึ้นอันใด เพื่อนผมและผมก็ได้จัดการไปทั้งหมด ตอนนี้มาผมได้ซื้อสองควงนะ แต่ไม่มีปืนไกลผมเลยใช้ ยู เอส พี ไปก่อน ถึงมันฟังจะดูเออเออก็เถอะ ตอนนี้ผมได้เจอคนอยู่ด้านหน้าผมเลยใช้ ยู เอส พี หลุดหัวไป แต่โดนไปแค่สองนัด เหมือนว่ามีตัวกำลังซ่อมหลังคายิงผมอยู่ เหมือนว่าจะซ่อมหลังคากันสองคนซะด้วย เพื่อนรีบการมาเปิดผมก็จะกำลังการอยู่ จากนั้นผมได้ตัดสินใจว่าผมกำลังเข้าชาร์จเพราะมันล้มอีกตัวหนึ่งขาดตัวเดียว จากนั้นผมก็ทำล้มไปตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโดดลงมาเพื่อนยิงตาย ตอนแรกผมคิดว่าจะแอบบนตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าผมคิดไปคิดมาไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวตายเหลือเกิน ผมคิดว่าตัวที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยมันน่าจะเออเออหรือเป็นโรคโรคอะไรบางอย่างนะ ฉากนี้ผมก็ได้ล้มแบบโง่ๆแต่ตายแบบโง่ๆเข้าใจใช่ไหม ไอ้พวกโง่ จากที่ผมตายไปเพื่อนผมก็ได้กลับมีแรงฮึดขึ้นสู่เก็บไปหมดเหลือตัวเดียว เพื่อนผมก็ได้ลุมสกรรมมันแต่ทำให้ทีมผมนั้นได้รับบาดเจ็บไปตัวหนึ่งแล้วก็ตาย นั้นเพื่อนผมก็ได้เก็บไป ตานี้มาผมได้ซื้อ เอ ดับเบิลยู มาแล้วเพื่อนผมก็ยิงใครไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเพื่อนผมเลย จากนั้นเพื่อนผมก็ได้พลีชีพตัวเองแล้วผมก็เห็นศัตรูเป็นเพื่อนในที่สุดผมก็ได้โง่เหมือนเพื่อนสักที จากนั้นเพื่อนผมก็ไม่รู้ไปเก็บมาจากไหนผมก็นั่งโง่ๆอยู่คนเดียว จากนั้นผมก็ได้ไปเก็บ ปืนสองควงจากศพเพื่อน จากนั้นเพื่อนผมก็ได้พลีชีพอีกตัวหนึ่ง ผมก็ได้ไปชุบเพื่อนในที่สุด จากนั้นผมก็เห็นศัตรูอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่ง ผมได้คิดไว้ว่า มันต้องเสร็จกูแน่ๆ ไม่รู้ศัตรูผมเป็นคนหรือเป็นทายาทอสูรในหายเร็วไปเหลือเกิน จากนั้นผมก็ได้ลาดเพื่อนไปอย่างสะใจมาก เกมที่หนึ่งผมก็ได้รับชัยชนะไปในที่สุด คลิปนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยหนึ่งร้อยตานะครับ มารับชมกันต่อได้เลย อี พี หน้าบ๊ายบายรักนะ ไอ้พวก พวก เอ่อ ดีบ๊ายบาย